ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมไม่รับปากโอนาน่าตัวจริง ชมฮอยลุนนั้นมืออาชีพนะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูได้กล่าวในงานแถลงความพร้อม ก่อนจะพบกับฟูแล่มในวันที่ 14 สิงหาคมว่าในด่านองเดรโอนาน่าสลัดอาการเดี้ยงแต่ว่าไม่การันตีว่าจะมีชื่อส่งแข่ง ส่วนด้านกองหน้าบราซุสฮอยลุนนั้นรับมือกับกระแสในการเชื่อมโยงย้ายออกได้ดีในขณะนี้ โอนาน่าเบอร์หนึ่งซีซั่นก่อนที่เจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าตั้งแต่เริ่มเทรนนิ่งแคมป์เวลานี้หายขาดแล้วทว่าแมตช์เปิดหัวที่แพ้อาร์เซนอล 0-1 ไร้ชื่อใช้งานนะ เมื่อได้ของทางฝั่งเป็นอัชไตบาเยนเดียที่ได้โอกาสในการลงจริงนะฮะทว่าก่อความผิดพลาดจนทีมพังขณะที่ชื่อสำรองใช้มือเก๋าอย่างทอมพีตันจึงเกิดกระแสเรียกโกในวัย 29 ปีรายนี้กลับมาทว่าบอสโปรตุเกสก็บอกว่าไม่รับปากนะโดยโอนาน่าพร้อมที่จะลงเล่นในฐานะของเขาเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว ดังนั้นไว้มารอดูกันตอนเกมแข่งขันว่าใครจะได้เป็นผู้รักษาประตูตัวจริง การเปิดปากของกุนซือชาวโปรตุเกสโดยดิซันโดมาร์ติเนสยังคงไม่พร้อมลุแซมาสราอุยก็ยังคงอยู่นอกกลุ่ม ส่วนคนอื่นที่เหลือฟิตและก็พร้อมจะลงสนาม โดยทางด้านของฝั่งอัมบริมก็พูดถึงฮอยรุนซึ่งเตรียมจะถูกปล่อยออกก่อนเส้นตาย 1 กันยายน ว่าปฏิบัติตัวเป็นมืออาชีพ ไม่สร้างปัญหารบกวนกับบรรยากาศในการทำงานในครั้งนี้ เขาสามารถที่จะรับมือกับกระแสเชื่อมโยงในการซื้อขายแบบผู้เล่นมืออาชีพ ซึ่งบอสวัย 40 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวเสริม ก็ไว้รอดูจนกว่าตลาดจะปิดตัวลงไป จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคงจะกระจ่างชัดขึ้น ซึ่งงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้จะได้เห็นโอนาน่าลงเล่นตัวจริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกูรูเปิดเผยแมนยูแอบถามเชลซีว่าปล่อยแข้งรายนี้มาในดีลของการ์นาโชจะได้ไหม เมื่องานนี้ขอแลกสลับสับเปลี่ยนนะฮะ เมื่อเบนจาคอบกูรูลูกหนังมือดังของคลิปมีสปอร์ตออกมาเปิดเผยบอกว่าบ้านผลบอลแมนยูมีการแอบถามไปยังทางของฝั่งเชลซีว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวองเดรซันสโตชกองกลางดาวรุ่งแนบมาในดีลของอาริอันโดการ์นาโชในครั้งนี้หรือไม่ จากการรายงานของคลิปมีสปอร์ตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยแมนยูเองยังคงต้องการกองกลางคนใหม่มาช่วยบู๊ในตารางบอลในฤดูกาลใหม่ เพื่อที่จะลุยผลบอลสด โดยล่าสุดมีการรายงานข่าวนะว่ามีการสอบถามไปยังด้านของเชลซีว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวกองกลางดาวรุ่งชาวบราซิลในครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งเบนจาคอบก็ได้เปิดเผยบอกว่าผมเองนั้นมาสามารถบอกคุณได้เลยนะว่าดีลของการ์นาโช ของแมนยูกับเชลซีนั้นได้มีการพูดถึงองเดรซานโตสด้วยนะแต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรเลยเชลซีไม่อยากจะขายแข้งคนนี้อยู่แล้วหรืออาจจะตอนนี้แต่แมนยูชอบเจ้าหนูรายนี้เรื่องจริงนะทั้งนี้องเดรซานโตสถือว่าเป็นดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีหลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเขาถูกเชลซีปล่อยยืมไปให้กับสตาร์บรูคไปใช้งานนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันขอดีลนี้เป็นดีลแลกตัวกับการ์นาโชจะได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้แมนยูอาจจะต้องช่วยเจรจาดีลซานโชซบโรม่าสะดุดเพราะว่าค่านายหน้านะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของกันซัตตาเดโรสปอร์ตเปิดเผยว่าดีลของจาดอนซานโชเดอะฟรีดอมย้ายจากแมนยูไปที่โรม่าติดปัญหาค่านายหน้าอยู่ที่ 8.6 ล้านปอนด์โดยโรมาโน่ก็ไม่พร้อมจะจ่ายอาจต้องให้แมนยูช่วยเคลียร์ในครั้งนี้ซึ่ง IS โรม่าเองนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะดึงจาดอนซานโชมาจากทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะติดปัญหา ที่ว่าทีมเอเจนต์ของซานโชเนี่ยเรียกค่านายหน้าที่สูงเกินกว่าที่พวกเขาจะยอมจ่ายตามการรายงานของสื่ออิตาลีในครั้งนี้โดยช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากระแสข่าวระหว่างซานโชกับโรม่านั้นรุนแรงอย่างมากโดยตอนแรกมันก็เทไปในทางที่มีโอกาสสูงที่ดีลนั้นจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยเพราะแมนยูตอบรับข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์คือประมาณ 860 ล้านบาทจากทางด้านของฝั่งโรม่าในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแต่ก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวว่าดีลนั้นมันหยุดชะงักเพราะว่าซานโชกับโรม่านั้นไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวกันได้กระทั่งล่าสุดกาเซต้าเดโรสปอร์ตก็แฉ ว่าที่จริงแล้วอุปสรรคในตอนนี้ก็คือเรื่องของนายหน้าเพราะว่าทีมเอเจนต์ของซานโชต้องการเงินในส่วนนั้นอยู่ที่ประมาณ 8.6 ล้านปอนด์คือประมาณ 369.8 ล้านบาทแต่ว่าโรม่าไม่พร้อมจะจ่ายให้โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมบอกว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้แมนยูอาจจะต้องยอมเข้ามาช่วยในระดับหนึ่งนะโดยกาเซต้าเดโรสปอร์ตบอกด้วยนะว่าซานโชเรียกค่าเหนื่อยจากโรม่าเป็นเม็ดเงินอยู่ที่ 5.6 ล้านปอนด์คือประมาณ 240.8 ล้านบาทต่อปีโดยต้องเป็นแบบหักภาษีแล้วในครั้งนี้ด้วยซึ่งโรม่าก็สามารถจะให้เงินใกล้กับระดับนั้นได้ผ่านทางการพ่วงเงินจำนวนหนึ่งบวกค่าโบนัสในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องขึ้นอยู่ที่เอเจนต์ของทางด้านของจันสดอนซันโชเดอะฟรีดอมแล้วว่าจะจบดีลนี้ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโจชัวเซอร์ซีหวังว่าบรรยากาศภายในทีมของผี จะดีขึ้นเรื่อยๆนะและส่งผลด้านบวกต่อผลงานในสนามอย่างเต็มที่เมื่อโจชัวเซอร์ซีกองหน้าของฝั่งแมนยูเปิดเผยความรู้สึกตอนนี้บรรยากาศในการทำงานร่วมกันของทุกคนภายในทีมของเขานั้นกำลังมุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งพอเป็นแบบนั้นแล้วเซอร์ซีตั้งความหวังว่าผลงานในฟอร์มการเล่นของแมนยูเมื่ออยู่ในสนามจริงนั้นมันจะดีตามไปด้วยรวมถึงอยากส่งต่อบรรยากาศในเชิงบวกเหล่านั้นให้กับแฟนบอลทุกคนในครั้งนี้ เราเองนั้นกำลังสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในทีมไม่เพียงแค่ในสนามเท่านั้นแต่ว่านอกสนามในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันผมรู้สึกนะว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วโจชัวเซอร์ซีก็ได้พูดถึงบรรยากาศภายในทีมของแมนยูหวังว่าเราจะสามารถนำความรู้สึกดีๆเหล่านั้นมาถ่ายทอดผ่านการลงเล่นทำผลงานให้ดีในสนามและก็แบ่งปันให้กับแฟนบอลทั่วโลกนั้นที่เชียร์แมนยูอยู่โดยเกมต่อไปแมนยูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 จะเป็นการบุกไปเยือนฟูแล่มสู้เพื่อจะปลดล็อกแต้มในวันที่ 24 สิงหาคมเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยก็เป็นว่างานนี้โจชัวเซอร์ซีก็บอกว่าอยากจะเห็นสโมสรเป็นแรงบวกเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะจะบวกกับภายในหรือว่าจะบวกกับภายนอกเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อพอกันชีแมนยูไม่ไหวจะล้างแล้วพร้อมขายโอนาน่ากลับอินเตอร์มิลานตั้งเงื่อนไขเดียวขอค่าตัว 35 ล้านยูโรได้ไหม เมื่องานนี้แมนยูพร้อมจะขายองเดรโอนาน่ากลับอินเตอร์มิลานและก็ตั้งเงื่อนไขเดียวโดยขอค่าตัวเพียงแค่ 35 ล้านยูโรหรือราว 1,327 ล้านบาทจะได้หรือเปล่าเมื่องานนี้บอกได้เลยนะว่าจบแล้วพอกันทีเมื่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสตกเป็นข่าวพร้อมจะขายองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนกลับงูใหญ่อินเตอร์มิลานสโมสรชั้นนำในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีอีกครั้งโดยตลอดช่วงระยะ2ฤดูกาลที่ผ่านมาองเดรโอนาน่าถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับผลงานส่วนตัวที่มักจะก่อความผิดพลาดบ่อยครั้งจนเสียไปมากถึง 148 ประตูจากการเฝ้าเสาเพียงแค่ 101 นัดทำให้มีข่าวเชื่อมโยงถึงการที่ยักษ์หลับแห่งชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการนายทวารคนใหม่เข้ามาแต่ว่าต้องขายองเดรโอนาน่าเพื่อจะปรับสถานะทางการเงินของสโมสร ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานมีความสนใจที่จะดึงองเดรโอนาน่ากลับไปเฝ้าเสากันอีกครั้งซึ่งก็เข้าทางด้านของทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการจะขายนายทวารรายนี้ออกไปแต่พวกเขาก็ขวางเงื่อนไขหรือว่าวางเงื่อนไขไว้เงื่อนไขเดียวนั่นคือต้องการค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,327 ล้านบาท ซึ่งถือว่าขาดทุนจากค่าตัวที่ซื้อมาตอนแรก 50 ล้านยูโร หรือราว 1,895 ล้านบาท ที่จ่ายไปเมื่อช่วง 2 ซีซั่นก่อนในครั้งนี้ ก็เป็นว่าดูแล้วงานนี้บริเวณอาโมริมคงจะส่ายหน้ากับองเดรโอนาน่าแล้ว และก็คงจะหมดโอกาสในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ถ้าอินเตอร์อยากได้ จ่ายมา 35 ล้านยูโร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ